สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในเรื่อง พี่จุก กุมารเทพกายทิพย์แห่งวัดสวนหลวง พี่จุกอยู่คู่กับวัดสวนหลวงมานานนับเป็นร้อยร้อยปี สืบเนื่องมาว่าเมื่อประมาณสองร้อยปีเศษที่ผ่านมาวัดสวนหลวง เป็นวัดที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง การเดินทางสัญจรในสมัยก่อนจะสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยทางเรือ การมาวัดสวนหลวงก็เช่นเดียวกัน หน้าวัดสวนหลวงจะเป็นช่วงของโค้งน้ำของลำน้ำแม่กลอง ทางธรรมชาติแล้วกระแสน้ำที่ไหลมาถึงโค้ง จะมีการกัดเซาะตลิ่งทำให้ตลิ่งพังทลาย และด้วยการนี้เอง ตลิ่งอีกฝั่งของแม่น้ำจะเกิดการรวมตัวกันของดินที่พังทลายมาจากอีกฝั่งจากกระแสน้ำวน บริเวณที่เป็นวิหารพี่จุกในปัจจุบัน จึงทำให้เกิดดินงอก กระแสน้ำนี้เองจึงทำให้ไม้แกะสลักรูปเด็กเปลือยกายผมจุก เนื้อไม้ทำจากไม้ตะเคียนสีดำมันสูงประมาณสามฟุต มือขวาหงายฝ่ามือ ส่วนมือซ้ายคว่ำฝ่ามือ มีสายประคำสังวานห้อยคอเพียงเส้นเดียวลอยมาติดอยู่ที่หน้าวัด แม่ค้าขายของคนหนึ่งพายเรือผ่านมาหน้าวัดได้พบเห็นไม้แกะสลักดังกล่าวลอยน้ำมาติดอยู่ที่หน้าวัด แม่ค้าคนดังกล่าวจึงอุ้มมาให้สมภารที่วัด จากวันนั้นมาไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกก็ได้ตั้งอยู่กลางศาลาของวัดสวนหลวงโดยมีการโยกย้ายไปมาหลายที่ กาลเวลาผ่านไปสองร้อยปีเศษ ในสมัยพระครูสมุทรวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่อปึก หรือหลวงพ่อปึกเจ้าอาวาสในสมัยนั้น ได้ย้ายไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกขึ้นมาไว้บนกุฏิของหลวงพ่อปึก เนื่องจากศาลาหลังเก่าโดนรื้อถอนออกไป กุฏิหลังนี้ก็เป็นกุฏิเก่าแก่อายุนับร้อยปีซึ่งมีร่องรอยภาพเขียนโบราณบนเพดานกุฏิไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุก คนในวัดสวนหลวงได้เรียกกันติดปากว่าเจ้าจุก หลังจากหลวงพ่อปึกได้มรณภาพลงหลวงพ่อใหม่ได้ขึ้นมารับตำแหน่งเจ้าอาวาส ได้มีความคิดที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสวนหลวงซึ่งชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และอุโบสถหลังใหม่ที่หลวงพ่อปึกดำริสร้างไว้แทนอุโบสถหลังเก่าก็ยังสร้างไม่เสร็จ กุฏิพระก็ยังไม่มี ในขณะนั้นพระจำวัดรวมกันที่หอฉัน เมรุเผาศพก็ยังไม่มีหอระฆังก็ไม่มีหลวงพ่อใหม่เองก็ได้แต่คิดโครงการเอาไว้เท่านั้น เพราะท่านเองยังมองไม่เห็นเลยว่าจะหาทุนทรัพย์มาจากไหนงบประมาณมหาศาลลำพังตัวท่านเองคงจะไม่ไหวแน่ๆหลวงพ่อใหม่ท่านเล่าว่าในคืนวันหนึ่ง ท่านได้สวดมนต์อยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาบนกุฏิ เสร็จแล้วก็นั่งเจริญสมาธิเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ในนิมิตท่านได้ยินเสียงเด็กเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อ และได้ปรากฏร่างเป็นเด็กชายผมจุกอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ ในนิมิตของท่านและกล่าวกับหลวงพ่อใหม่อีกว่าหลวงพ่อสร้างรูปหนูขึ้นมาสิหนูจะช่วยหลวงพ่อสร้างวัด เป็นคำบอกกล่าวสั้นๆครั้งแรกหลวงพ่อใหม่ก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าจะเอารูปเด็กแก้ผ้ามาให้คนบูชาก็ยังไงอยู่ หลวงพ่อก็ยังไม่ได้สร้างพี่จุกขึ้นมา หลังจากนั้นในนิมิตยังมีเสียงเด็กมาบอกอยู่อีกหลายครั้งหลายคราว่า หลวงพ่อทำไมไม่ทำรูปหนูล่ะหนูจะช่วยหลวงพ่อสร้างวัด จนหลวงพ่อตัดสินใจสร้างขึ้นมาโดยสร้างครั้งแรกหลวงพ่อได้จัดสร้างจำนวนสองร้อยห้าสิบเก้าองค์ ได้ทำการอธิษฐานจิตเดียวโดยการสัญญากับพี่จุกว่าไม่ต้องนิมนต์ใครมาปลุกเสกให้อธิษฐานจิตเพียงคนเดียวก็พอ ในพรรษานั้นหลวงพ่อใหม่ได้อธิษฐานจิตเดียวเป็นเวลาสามเดือนก่อนจะนำพี่จุกออกมาให้บูชา พอนำออกมาบูชาเพียงไม่นานก็หมด เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้จัดสร้างพี่จุกออกมาอีกหลายรุ่นจนในปัจจุบัน วัดได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ จากวัดที่ใกล้จะร้างจนเป็นวัดที่เจริญขึ้นมาอีกครั้ง เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ในการสร้างวัดได้มาจากการแก้บนของผู้คนที่ได้บนบานศาลกล่าวขอจากพี่จุกแล้วสำเร็จสมดังสิ่งที่หวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นขอในเรื่องค้าขายก็ดีขอในเรื่องโชคลาภก็ดี ขอในเรื่องหน้าที่การงานก็ดีแม้กระทั่งในเรื่องคู่ครอง ก็สำเร็จดังใจหวังทุกรายแม้กระทั่งวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสี่ภาค และพี่จุกจำลองที่ให้กราบไหว้นั้นก็เป็นศรัทธาจากเงินแก้บนของพี่จุกนั่นเอง เหตุที่ทำให้ต้องชื่อว่าพี่จุกนั้นมีอยู่ว่า ในนิมิตของหลวงพ่อใหม่ที่ได้ยินเสียงของเด็กชายดังกล่าวได้เอ่ยออกมาว่า ฉันไม่ใช่หนูจุกฉันอายุเยอะแล้วให้เรียกฉันว่าพี่จุก ซึ่งองค์จริงก็มีอายุกว่าสองร้อยปี จึงเป็นไปได้ว่าพี่จุกมีอายุเยอะ จนที่จะเรียกได้เกินกว่าคำว่าพี่ เรื่องปาฏิหาริย์ของพี่จุกกุมารเทพ สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายแขนงด้วยกัน เริ่มจากอย่างแรก ปาฏิหาริย์ทางด้านโชคลาภ ผู้ที่ได้โชคลาภจากพี่จุกมีเยอะแยะมากมาย บ้างก็เกิดจากการบนบานศาลกล่าว บ้างก็เกิดจากการขอกับพี่จุกตรงๆ บ้างก็ได้มาแบบลอยๆ หรือที่เรียกว่าลาภลอย แบบที่สอง จะเป็นทางด้านค้าขาย พ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่จะขอให้พี่จุกช่วยเรียกลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนสินค้าในร้าน บ้างก็ขอแบบระบุจำนวนยอดที่จะได้ บ้างก็บนขอให้ทำยอดให้ถึงที่หวัง แบบที่สามเป็นเรื่องทั่วไป เพราะว่าพี่จุกมีแต่ให้ ขอให้สอบได้ ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ขอให้ช่วยเหลือยามตกทุกข์ได้ยาก พี่จุกก็ให้สมดังหวังทุกอย่าง ดังจะเห็นได้จากถาวรวัตถุที่อยู่ในวัดสวนหลวง ก็ได้มาจากเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาในองค์พี่จุกทั้งสิ้น เหตุที่เรียกพี่จุก กุมารเทพ เพราะว่าพี่จุกต่างจากกุมารทั่วไป ซึ่งกุมารทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นการพลีมาจากผงเถ้ากระดูกของมนุษย์ แล้วบรรจุวิชาอาคมลงไปที่องค์กุมาร แต่พี่จุกกุมารเทพเป็นร่างทิพย์กายทิพย์ที่สั่งสมบุญบารมีโดยมาในรูปของไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุก ดังนั้นกายทิพย์ของพี่จุกจึงมีมาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะมาในร่างเด็ก มาในร่างหนุ่ม หรือมาในร่างของผู้สูงวัย ล้วนแล้วพี่จุกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่นับถือท่าน และเชื่อว่าท่านมีจริง การบูชาพี่จุกไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบ และผู้ที่ทราบแล้วก็คือ เมื่อท่านได้รับพี่จุกทั้งจากการบูชามาจากทางวัดก็ดี ฝากผู้ไปวัดบูชามาให้ก็ดี หรือมีผู้นำมาให้ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นพี่จุกรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือรุ่นไหนๆก็ตาม ขนาดหนึ่งนิ้วหรือเก้านิ้ว รุ่นพกพาก็ดี หรือรุ่นตั้งบูชาก็ดี เมื่อท่านได้มาแล้วจะนำมาที่บ้านที่พักอาศัย หอพัก คอนโด หรือที่ร้านค้า หรือทำที่อาศัย หรือทำกิจการใดๆ ให้ท่านจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นก่อน ด้วยธูปสิบหกดอก บอกกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่ออะไร ขอกราบสักการะบูชา ท่านเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณที่แห่งนี้ ขอให้ท่านได้เปิดทางให้พี่จุกเข้าออกได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์เสริมบารมี ดูแลรักษา ป้องกันภัย และช่วยค้าขายให้ข้าพเจ้าให้รวยขึ้น ดีขึ้น ขอให้ท่านได้จงเปิดทางให้พี่จุกด้วย การปักธูปบอกกล่าวเจ้าที่ คือถ้ามีศาลพระภูมิเจ้าที่ก็ให้ปักที่ศาล ถ้าไม่มีศาลให้ท่านปักลงดินในบริเวณบ้าน ไม่มีพื้นดินให้หากระถางมาปักเอาไว้ พี่จุกทุกองค์มีพุทธคุณเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือองค์พี่จุกทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ การจัดตั้งวางพี่จุกเพื่อบูชานั้นท่านสามารถตั้งหิ้งขึ้นมาใหม่หรือว่าท่านมีหิ้งอยู่แล้วสามารถตั้งรวมกับนางกวักเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศเสด็จพ่อรอห้า พระอินทร์พระพรหมหรือเทพอื่นๆได้ เพราะว่าพี่จุกเป็นองค์เทพองค์หนึ่งและสามารถตั้งรวมกับกุมารอื่นๆได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ต้องให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปหรือรูปเหมือนพระสงฆ์ สถานที่ห้ามตั้งบูชาพี่จุกก็คือผนังติดห้องน้ำ ปลายเท้าของที่นอนหรือห้ามพกใส่กระเป๋าเสื้อผ้า เพราะว่าอาจมีสิ่งไม่ควรข้างในกระเป๋า ห้ามห้อยต่ำกว่าเอวหรือแขวนรวมสร้อยเส้นเดียวกับพระ การถวายอาหาร การถวายอาหารหรือน้ำสำหรับพี่จุกนั้นสามารถถวายได้ทุกวันณเวลาไหนก็ได้ไม่ได้จำกัดเรื่องเวลาแล้วแต่ท่านจะสะดวก หากท่านไม่สะดวกก็สัปดาห์ละครั้งหรือทุกวันพระก็ได้เหมือนกัน เวลาทานอะไรก็เรียกพี่จุกทานด้วยกันกับเรา เคล็ดที่ไม่ลับสำหรับผู้ที่เป็นคนขี้ลืม จะลืมเรียกพี่จุกเวลาทานอาหารหรือเครื่องดื่มหรือเรียกพี่จุกไปด้วยกัน ให้ท่านบอกกล่าวกับพี่จุกตั้งแต่ครั้งแรกอัญเชิญพี่จุกมาบูชาหรือท่านที่บูชาอยู่แล้วแต่ไม่เคยบอกให้ท่านบอกกล่าวดังนี้ พี่จุกเมื่อน้องกินอะไรขอให้พี่จุกกินด้วยกันกับน้อง ไปไหนก็ขอให้ไปด้วยกันช่วยกันทำมาหากิน เวลาท่านถวายอาหาร ท่านจะจุดธูปหรือไม่ก็ได้ครับ เพียงแต่ให้บอกถึงพี่จุกเท่านั้นเอง คาถาบูชาพี่จุกกุมารเทพ ให้ท่านจุดธูปเก้าดอกตั้งนะโมสามจบ กายะพุทโธ นามะพุทโธนิมิตพุทโธ สุญญะพุทโธ อะระหังพุทโธภควาติ พี่จุกไม่ให้โทษแม้จะไม่บูชาท่านแล้วก็ตาม ถามว่าเข้าตัวไหมไม่เข้าตัวครับย้ำไม่เข้าตัวเพราะพี่จุกท่านเป็นเทพไม่ใช่คุณไสยหรือมนต์ดำเวลาท่านเดินทางไปพักที่อื่นไปไหนก็แล้วแต่พี่จุกเข้าได้ทุกที่อยู่แล้วไม่ต้องไปจุดธูปซะทุกที่ที่เราไปเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าท่านเป็นคนบ้า เอาที่เราสะดวกไม่เดือดร้อนผู้อื่นมันทำความดีรักษาศีลมันทำบุญทำทานมากหรือน้อยก็แล้วแต่ท่านจะปฏิบัติทำมากท่านก็ได้มากทำน้อยท่านก็ได้น้อย สำหรับเรื่องราวกุมารต่างๆไม่ว่าจะสายเทพ สายพราย แอดมินเองก็เจอกับตัวมาไม่น้อยครับ โดยสายพรายจะเจอเรื่องลึกลับมากหน่อย มีเรื่องนึงเคยเกิดขึ้นกับตัวเองประมาณเกือบยี่สิบปี เจอกับตัวเองเลยครับ แอดมินเคยได้กุมารทององค์เล็กสีดำผมจุกใส่สังวาลมือทั้งสองข้างเท้าเอวได้มาจากพี่ชายท่านหนึ่งโดยให้มาฟรีๆครับ เฮี้ยนใช้ได้เลยเอาเข้าบ้านวันแรกใส่พานบูชา ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มตอนที่นั่งดูละครช่วงดึกหลังข่าวอยู่ๆไฟที่บ้านก็ดับเองดูบ้านหลังอื่นก็ไม่มีบ้านไหนที่ไฟดับ สักพักก็ติด เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเหมือนไฟตก พลันแอดมินก็นึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นเพราะกุมารทอง เลยนึกในใจว่าหากเป็นกุมารทองทำให้ ก็ให้ไปเล่นข้างนอกสักพัก ไม่ถึงสิบนาทีเสียงประตูบ้านใหญ่แบบเลื่อนออกของแอดมินก็มีเสียงเหมือนคนเปิดเข้ามาครับ โดยที่ในเหตุการณ์แอดมินอยู่กับย่าสองคน ย่าของแอดมินบอกให้ลุกไปดูว่าใครมา พอออกไปดูประตูก็ล็อกอยู่ไม่มีใครเปิด ขนลุกเกลียวเลยครับนึกขึ้นได้เฮี้ยนจริงๆเลี้ยงได้วันเดียวครับตอนเช้าเลยเอาไปให้เพื่อนอีกคนเลี้ยงเพราะทนไม่ไหวเจอจังๆหลายอย่าง พอตอนเช้าอีกวันเพื่อนคนที่เอาไปเลี้ยงก็เอามาคืนบอกเลี้ยงไม่ไหวจึงเอาไปให้เพื่อนอีกคน เพื่อนรายที่สองที่ได้ไปวันแรกเอาไปวางที่ศาลพระภูมิ ตื่นเช้ามาอีกวันปรากฏที่ตัวมีรอยช้ำทั้งตัวโดยไม่มีสาเหตุ หุ่นเจ้าที่ในศาลขาหักหมดเหลือกุมารทองสีดำตัวเดียว ก็เอามาคืนแอดมิน แอดมินก็ให้ไปเรื่อยๆครับใครได้ไปเลี้ยงเลี้ยงได้วันเดียวและก็ให้คนอื่นต่อไปจนเปลี่ยนมือประมาณ หกเจ็ด คนโดยทุกคนเลี้ยงได้วันเดียวก็ไม่เอาอีกเลยและก็ได้เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆจนตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหน พอผ่านมาจนถึงปีที่แล้วเกิดเสียดายครับนึกอยากได้เฮี้ยนๆแบบเดิมมาเลี้ยงช่วยร้านขายของเพื่อนที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามก็แนะนำพี่จุกกับพี่จันที่มาลองบูชาดู แอดมินก็ลองนำมาบูชาดูครับ เลยเอาไปไว้ที่ร้านขายของ โดยให้แฟนแอดมินเป็นคนบูชาก็ได้ลาภได้หวยหลายงวด บางงวดก็ไม่ได้นะครับเพราะแฟนถวายเครื่องเซ่นทุกวันโกน วันพระไม่ได้ถวายบูชาทุกวัน ส่วนมากขอเรื่องที่ดีจะได้ผลส่วนเรื่องที่เป็นลาภลอยก็แล้วแต่บุญทานเก่าที่ทำมาของแต่ละคน บางทีแฟนขายของอยู่เห็นเด็กเดินเข้าร้านมากับลูกค้าพอคิดเงินก็ถามว่าลูกไปไหนลูกค้าก็บอกว่ามาคนเดียวไม่มีลูกก็มี บางทีมีเด็กเล็กเข้าร้านประมาณ สามสี่ ขวบมาเห็นหุ่นพี่จุกแล้วก็ชี้มือปากก็พูดว่าผีผีผีอยู่ตรงนั้นก็มีครับ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่เฮี้ยนเหมือนตัวดำสมัยก่อน เพื่อนก็แนะนำว่าให้วางเดียวไม่ให้คู่กับนางกวัก และบอกเจ้าที่เจ้าทางกันขโมยขโจรดีมากครับ อันนี้ฟังเพื่อนเล่ามานะครับว่าพี่จุกเอาถึงเลือดตกยางออกก็มี ที่ร้านขายของแอดมินนางกวักเยอะครับไม่มีที่วางเดียวๆเลยจำเป็นต้องวางด้วยกันกับนางกวัก พี่จุกจึงแสดงฤทธิ์ได้ไม่มากนักเป็นเด็กยังไงก็เกรงใจผู้ใหญ่ครับ สำหรับแฟนเพจท่านใดสนใจจะลองบูชาก็ไม่ว่ากัน เรื่องที่เล่ามาแอดมินสาบานได้เลย ว่าเป็นเรื่องจริงส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยครับ เพียงแค่มาบอกเล่าประสบการณ์ใครจะเลี้ยงบูชาแนะนำสายเทพครับไม่มีโทษให้แต่คุณแต่เรื่องเหตุการณ์ลึกลับก็ไม่หวือหวามากนัก สายพรายเลี้ยงเฮี้ยนครับเลี้ยงไม่ดีก็มีโทษเลี้ยงดีก็ช่วยเหลือเราดีไป กุมารทองมีหลายสำนักครับที่ดังๆเช่นกุมารทองหลวงพ่อเต๋คงทองกุมารทองหลวงปู่แย้ม กุมารทองหลวงพ่อจืดกุมารทองวัดชุมแสง กุมารทองวัดไผ่ล้อม ส่วนที่ไม่มีสำนักแต่เป็นผู้มีวิชาอาคมขลังๆทำก็แรงอยู่ครับ แต่คนจะนำไปบูชาหากไม่มีคาถาอาคมสะกดเอาไม่อยู่ก็แย่นะครับ เลือกที่สำนักดังๆเป็นดีที่สุดครับ แถมอีกนิดสำหรับใครบูชาพญานาคอยู่ควรเลือกบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าพิษนาคทำลายอาถรรพ์ของมนต์ดำไสยศาสตร์ได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวที่รายการสองยามนำมาเผยแพร่ให้ได้รับฟังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะติดตามเรื่องใหม่ๆกันต่อไปสวัสดีครับ